โอ้ไอ้บอลลูกนี้ นี่แหละครับมาดูครับเรื่องวุ่นๆวัยรุ่นฟันน้ำนมกัน โยกสวยลูกนี้ครับมาดึงหลอกแล้วแต่ระหว่างขาไม่ออกแล้วจังหวะนี้มาแล้วประเวศไม่ได้มา โตที่นี่ชัวร์จัด เอาครับแล้วใส่ซ้าย ใส่ซ้ายกรุงเทพโซนตะวันออก ให้เพื่อนอีกทีอุ้ยใช้ได้แล้วก็มาจากเกษตรปักตะก้อแล้วจากนี้ บอลก็จะไปทางด้านขวา ยกให้กับเพื่อน แล้วจ่ายมาแต่ไม่ผ่านครับมาจังหวะที่สองแล้วหลุดมามาแล้ว โก โก สองแล้วหลุดมามาแล้วโก โก เฮียโย เฮือ เฮือ เรียบร้อย โรงเรียนประเวศ เอาครับโอ้ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับประเวศ ไหนยังไงยังไม่ผ่านครับไม่เอาบอลกลับมาได้ นี่เลยฮะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไป แล้วตรงนี้มา ชยะมาแล้วจังหวะนี้ครับนี่เลยฮะความสนุกของเยาวชนนี่นะครับมาเพื่อ นี่ครับต่อต้านภัยยาเสพติดเลยครับกลับมาที่หมายเลขสิบเจ็ดครับมาให้ไปที่หมายเลขสิบ แล้วเปิดให้ เอาละไหลมา โพเพโพพาอาจารย์เฮ้ยฮัชโจฮัชเชฮัชโชฮัชชาแล้วก็ โอ้โหเอา ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามวยปั้มเหลือเชื่อล็อกไม่ให้ลุกอะเรียบ ยังอยู่ แล้วก็ แล้วก็เรียบเอ้ยโล เรียบเอ้ย โล ประตูบอกว่าดอกแรกผ่านไปยังมีดอกสองดอกสามอีกเหรอ โอ้โหดูครับ เอาครับสองศูนย์แล้วมาอีกแล้วลูกนี้โอ้ย ไหนไปซื้ออะไรพี่เจต นะครับเข้าสามารถไปดูได้นะครับสำหรับ Facebook Live และทีนี้เลือกเลือก เลือก ลอย ครับสามศูนย์ภูลสวัสดิ์ นี่เลยฮะขอสักลูกหนึ่งครับมาแล้วเคลียร์ทิ้งไปก่อน นี่เลยครับมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับล็อกซ้ายมาดึงคึงใส่ไหลมาเอาเฮ้ยสเต็ปดีล็อกอีกทีหนึ่งแล้วทีนี้เอาแล้วตัดได้ต้องได้ไหลจา พับเรียบ เรียบ เลยเอาแล้วครับหมายเลขแปดครับตบขวามาลูกนี้ครับแม่ยาวไปหน่อยแล้วจะสวนกลับยังไงปูเหลี่ยมดีแล้วก็ตู้มีดึงนะ ไหลมาลูกนี้ยังไม่ได้เหมือนกันครับล็อกมากราบซ้ายพาบอลมาแล้วโดดขึ้นมาลูกนี้โคกแล้วก็ปังหงาย ลูกนี้เก็บได้แล้วก็หัวดีครับเอาหัวมงออกได้เหลือเชื่อ โอ้เอาครับใส่ขวาเรียบโอ้ยรีบ นั่งมาออกซ้ายไหลมาประเวศมาแล้วหนีประเวศเรียบ ผู้บรรยายภาษาอังกฤษครับขอเอ่ยคำว่า ว้าว แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งครับเก็บบอลได้แล้วโดนล็อกมาลูกแล้วก็พอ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  เรียบ อะไร ประเวศเหลือออกขวาแล้วปาเรียบ แล้วก็เออภาคบอลนี้ดีกว่าไม่ไม่ไม่ต้องไปภาคแล้วประชาชนไม่ปวดหัวด้วย เออ ลูกนี้ใส่ซ้าย เหลือเชื่ออันหล่อและทีนี้ขยับกันมาใหม่ไปต่อครับสายไหมไม่ได้ครับมากลับมาที่บ้างแล้วตรงนี้ก็โดนตัดได้ครับกลับมาที่ประเวศครับไหลคืนกลับมาบ่อยๆอ่ะเออนั่นนะฮาราคัสซ่า ได้บอลเอาใหม่กันแล้วไหลมาลูกนี้แล้วมาเรียบ เรียบเลย ทางนี้ เก็บตกจบแล้วจ้า เออเฮียแล้วเป็นเรื่องแล้วแล้วจะได้หลุดมา ปั๊บปั๊บแม่ถือว่าเราดูเรารู้เลยว่าใครอยู่เขตไหน เออเป็นไงชัวร์ป่ะแล้วก็หมดเว้ยล่า ขอเสียงปรบมือครับให้กับน้องๆรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีด้วยครับ สุดยอด